สวัสดีค่ะ เจอกับเซลล์พี่มุ่นเม่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บริษัท ISUZU ซอแสงมงคลสาขาโรจนะนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาส่งมอบรถให้กับพี่ปูหรือว่าที่พี่ทิพวรรณนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับพี่ทิพวรรณกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ทิพวรรณค่ะ วันนี้มารับรถแล้วนะคะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วก็เป็นยังไงคะ เจอหนูที่ไหนคะพี่
ก็เจอในแฟนเพจเฟซเธอค่ะ
ค่ะ อันนี้พี่เป็นแฟนเพจตัวยงของหนูเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ เป็นยังไงคะวันนี้เรามาเจอกันแล้ว
ค่ะก็ดีค่ะรู้สึกว่ารถถูกใจค่ะ
ค่ะ
แต่งสวยดี
ค่ะ แล้วหนูขออนุญาตถามนิดนึง พี่ทิพวรรณทำอาชีพอะไรคะ
ที่ทำรปภค่ะ
แล้วเป็นยังไงมั่งคะสัญญาของเรา
สัญญาของเราก็ผ่านง่ายมากค่ะอนุมัติเลย
กี่วันคะพี่กี่วัน
แค่วันเดียว
นะคะ
รู้เรื่องเลย
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราตรวจตราดูรถกันนะคะ
จ้า
แล้วก็เดี๋ยวหนูขอให้พี่ทิพวรรณเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ